พี่น้องเฮาจุดธูปจุดเทียน ในพระเวรขึ้นเด้อ บาทสุดท้ายบาทหลังแล้วจะได้เหียกขวัญเชิญวิญญาณ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้เพิ่นได้มาร่วมกันเฮ็ดบุญร่วมญาติ บุญ โฮมญาติโฮมพี่โฮมน้อง บ่ว่าสิผู้ล้มผู้ตายไปหลายฝ่าหลายปี เนี่ยก็ได้มาร่วมได้มาร่วมกันเรียกว่าเป็นบุญ ร่วมญาติบุญสามัคคี น้ำพี่น้ำน้องเฮามีฝ่ายผูกแขน มีฝ่ายผูกแขนก็เตรียมผูกน้ำเด้อเตรียมผูกครูบาอาจารย์ ทั้งสามรูปสามองค์แล้วก็ผูกหลวงพ่อเจ้าอาวาสเฮานำ มีจตุปัจจัยกับใส่ไผ่นั่นแหละไง มีจตุปัจจัยอยู่นี่เฮาก็ป้อนใส่พระเวรนำ ให้เพิ่นให้พ่อให้แม่ เฮาได้ไปสื่อทางสวรรค์ เพิ่นหาเพิ่นได้ไปพบอื่นบ้านอื่นเมืองอื่น เมืองอื่นก็บ่คือบ้านเฮานะไงเนาะไทยเฮือนอื่นเอิ้นกันกินข้าวก็บ่ทอไทยเฮือนเจ้าของ เอิ้นกันกินข้าวนะไงเนาะเอาบัดนี้ ตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมกันได้ไงเด้ออีกบ่ดนประมาณ5 ทุ่มคือสิแล้วอยู่ ตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามอิมัสสมิง ฐานี บิดามารดา มรณะโลเก สัพพวัตถุ ทานัง สังคัสสะ นิยาเทมะ สาธุ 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 หากว่าท่านเหล่านั้น ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากว่าท่านเหล่านั้น ไปอยู่ที่ดี มีความสุข ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ เมื่อนี้ตนตัว คอย มา ได้มาร่วมในงานเจ้าทำทานไปหา ญาติกาผู้ตายแล้ว ฉันบ่มีหยังแล้ว สิแถมมอนสอนสูง แม่ใหญ่เอ้ยอานิสงส์นอส่วนนี้ ให้ไป สี่ดอกสองทาง ให้คุณแม่ ให้คุณพ่อ พร้อมลูกหลานนี้ละเอาไปจาง ยังขึ้นสู่ เมืองสวรรค์ พ่อแม่เอ้ยเอาไป ฝันดอก โลก ให้มุนเพทลายมัง มา เอาบุญไปจาง โยมพิบาลท่านผู้ใหญ่ แม่เอ้ยจ้างให้เพื่อนดอกผ้าไปเมืองวิมานนอผ่านฟาม ไปคอยท่าเมืองหน่วยดาวเดอเมียนดึง นะ พ่อแม่เอ้ยในตอนนี้ นะเจ้าได้ตายไปแล้ว ถูกไฟเผา ยังจุดจีม พ่อแม่ เอ้ยในตอนนี้เหลือแต่รูปภาพเจ้า เหลือแต่โกดกระดูกเจ้ามาพอให้มวนนอลูกเต้ามาอยู่ทางบ้านได้ลำเยียง ว่า มาดูเอิ้นเอาเมีย เอิ้นเอาพ่อ เอิ้นปู่ เอิ้นเอาย่าเฮามา เด้อ ว่ามาเด้อ มากินข้าว ในพระเวรพี่น้องเจ้าได้ตกแต่ง พ่อแม่เอ๋ยมีทั้งแกงอ้อมต้มของหวานสม ผู้สุเนียว ว่า มาเด้อเอิ้นเอาพี่เอิ้นเอาน้องเฮาเฮียงเฮียงเด้อ ว่ามาเด้อลาขันเจ้ามา ฮอดเลี้ยวให้เจ้านั่ง ลง กิน แม่ใหญ่เอ้ย คันลูกสาวแต่ง เข้มขอให้เจ้านี่เติมน้ำ พ่อใหญ่เอ้ยคันมันจาง ให้เจ้าเอาเกลือเติม กินข้าวแล้วกะยาลืมยาสาลืมเดิมน้ำสา แล้วจังค่อยไป ว่ามาดูว่าเชิญ เด้อ ว่ามาเด้อคันเดือนเมื่อละให้เมียขี่มาซ้ำเขื่อนมาเด้อคันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพาย กายน้ำลมมาไว้ ไว้ พ่อใหญ่เอ้ยคันเจ้ามาแต่ถึงฟาร์ม อย่าข้าไปไม่ใหญ่ แม่ใหญ่เอ้ยคันเจ้ามาแต่ทิศใต้อย่าข้าเพื่อนแผ่นดินเด้อแม่เด้อ นะ ในตอนนี้ดวงวิญญาณ ญาติพี่น้องผู้เพิ่นตาย นี่ได้มาออดเลี้ยว เสียงแซวแซวพวกหมู่เจ้าอย่าทรงเตือน ในตอนนี้ให้เจ้าหาเอาฝ่าย เส้นข้าวงามลุกมาพวง ผูกเอาดวงวิญญาณ ของพ่อแม่คันว่านี่แล้วได้ดอกอยู่น้ำ โอ้ว่าเศร้า เดโน คิดถึงพ่อผู้จากลาโอว่าเศร้า เดโนคิดถึงแม่ผู้ไกลตามีแต่หยดน้ำตาไหลนองนาง ด้วยอาวรณ์ โอ้แม่จ๋า แม่จากไป อะไร แม่ ความรักแท้แม่ มีให้ไม่เสื่อมสูญ แม่จากไป ลูกจากไปตาจากไป ลูกหลานนี้ ไม่ลืมคุณ อย่าว่าวุ่นพระคุณแม่ ชั่ว นิรันดร์ ว่ามาเด้อ ในตอนนี้ ว่าเชิญเด้อ ว่าเมียเอ๋ยคิดเห็นเขาดอกก้อนเกี มี ชีวิตอยู่นำกันน้อเมีย น้อในแต่เกียมนะปลูกเฮือนอยู่จนได้เคยได้ไผ่นะออกเฮือนไม่ผาดตายป่า บาดนี้ถึงว่า ลาตอบสนองบาทสุดท้าย ว่า มา เด้อ จังว่าในตอนนี้ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ขอให้มีงานเกี่ยว มาหลับเอาดวงวิญญาณ ของเจ้าน้อไป สู่ สวรรค์ไป ยงยง จงเจริญเถิดเจ้า อย่ามี เศร้า แต่ ยังได้เจริญเด้อ โอ้ย เนียนอ่อน อิง เอ้ย เด้อ สาธุสาธุเทพพระบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสีแม่ธรณีอยู่ใต้พื้นให้ย่อยืนทรงกุศล ขอจงปลดปล่อยดวงจิตวิญญาณของเปตชนคนที่เป็นญาติทั้งหลายได้มารับยังบุญยังกุศลที่พี่ที่น้องที่ลูกที่หลาน ได้ทำไปให้อุทิศไปหาในมื้อนี้วันนี้ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ มีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทินรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนาใหม่มาเห็นสมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยณประการฉะนี้แล